ค่ะโดยที่เราตั้งไฟนะคะ160 องศานะคะเป็นเวลา7 นาทีค่ะ ค่ะโดยที่เราตั้งไฟนะคะ160 องศานะคะเป็นเวลา7 นาทีค่ะ ค่ะโดยที่เราตั้งไฟนะคะ160 องศานะคะเป็นเวลา
ทีนี้นะคะอย่างนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะลูกก็จะร่อนนะคะในส่วนของ แป้งเค้กลงไปนะคะ ร่อนลงไปในไข่ที่เราตีจนเป็นสีนวลนะจำไว้เลยนะคะว่าต้องเป็นสีนวลเท่านั้นนะถ้าไม่เป็นสีนวลเราก็ร่อนเราก็ตีต่อนะด้วย speed สูงสุดนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ในส่วนของเบกกิ้งโซดานะคะและผงฟูกันนะคะ ตัวนี้นึกว่ามันซื้อแล้วคุ้มนะในส่วนตัวเลย คุ้มทำได้ทุกอย่างนะคะก็ใส่ผงฟูลงไปนะคะร่อนลงไปค่ะค่อยๆตะล่อมนะเดี๋ยวเราค่อยตะล่อมกันนะคะ ทีนี้นะคะเราจะใช้ speed ต่ำนะคะในการตีค่ะ แล้วก็ตี speed ต่ำค่ะ เพื่อนๆจะเห็นเนื้อแป้งค่อนข้างหนืดลงแล้วนะคะเราขึ้นหนืดขึ้นนะคะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำมันกันค่ะนะคะเราก็จะใส่ไขมันดีลงไปจ้า ก็คือน้ำมันมะกอกนะคะตีนะคะ speed ต่ำให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะคะให้เราใส่ในส่วนของ กล้วยนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ ตีให้เข้ากันด้วย speed ต่ำนะคะแล้วก็อาจจะใส่นะคะหรืออัลมอนด์สไลด์นะคะเดี๋ยวเราจะใส่อัลมอนด์สไลด์กัน นี่นะคะเราก็ได้แล้วนะคะเค้กกล้วยหอมนะคะแต่จริงมันก็คือกล้วยน้ำว้านะถ้าเกิดเราต้องการให้เป็นกล้วยหอมนะคะเราก็จัดการใส่กลิ่นลงไปค่ะ ซึ่งที่บ้านนะมีกล้วยอะไรก็จะใช้อย่างนั้นเพราะรสชาติมันก็เหมือนกันแค่กลิ่นหอมกล้วยหอมมันจะหอมกว่าเราก็ใส่กลิ่นไปนะคะ ตามความชอบส่วนตัวเลยเนาะ ตีเข้ากัน ค่ะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปกรอกกันในส่วนของพิมพ์นี้นะคะเราก็มาหยอดใส่พิมพ์กันนะใช้พิมพ์อลูมิเนียมในลักษณะอย่างนี้นะคะซื้อได้ที่ร้านพวก เบเกอรี่ทั่วไปเนาะ ให้หยอดประมาณ3/4ของพิมพ์นะคะ กลิ่นกล้วยก็จะออกมาเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะหยอดกันไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเรียงเลยค่ะ จับเรียงลงในหม้อนะคะ ให้มีพื้นที่เยอะหน่อยนะมันจะได้ประมาณ4ลูกนะคะแล้วทีนี้เราเข้าหม้อกันเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการตั้งกัน
ค่ะโดยที่เราตั้งไฟนะคะ160 องศานะคะเป็นเวลา7 นาที
ค่ะทีนี้เราก็มาดูกันนะเห็นไหมมันก็จะสวยงามพอดีเลยนะคะ160นะคะที่เป็นเวลา7นาทีนะคะก็จะสวยงามนะคะตรงกลางก็จะปูดสวยเลยเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหม นะคะ แล้วก็เป็นเค้กที่อร่อยมากนะคะก็หม้อทอดไร้ไขมันของเราเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะเห็นไหม เห็นไหมเอ่ยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนกและทีมงาน Easy Home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะเพื่อบอกต่อสูตรการทำอาหารขนมแบบง่ายๆจากหม้อทอดไร้ไขมันเจอกันใน EP หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสาวๆ